สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ suzuki เจียงบ้านจันทร์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ SUZUKI SWIFT นะครับ จะมีอยู่ที่สองรุ่นนะครับ ตัวเริ่มต้นก็เป็น จี แอล นะครับ แล้วก็ตัวท็อป จี แอล เอ็กซ์ นะครับ มาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าสีดำดีไซน์สปอร์ตตกแต่ง ลายเส้นแบบโครเมียมอย่างนี้นะครับ สวยงาม ตัว จี แอล นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ส่วนตัว จี แอล เอ็กซ์ ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันด้วย แล้วก็พิเศษไปอีกนะครับ ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับ จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ไปดูด้านต่อไปกันเลยครับ ด้านข้างนะครับ ตัว จี แอล มาพร้อมกับล้อกระทะขอบ สิบห้า นะครับ ส่วนตัว จี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปนะครับ จะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ เพียงแค่ สี่จุดแปด เมตรนะครับ ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับ มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ช่วยป้องกันล้อล็อกขณะเบรก แล้วก็ยังมีระบบกระจายแรงดันเบรกนะครับ ช่วยกระจายเบรกได้อย่างสมดุลนะครับ เพราะว่าตัว จี แอล เอ็กซ์ ของเรานะครับ เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็สวยงามมากเลยครับ ตรงด้านท้ายนะครับ ก็เป็นถังน้ำมันของเรานะครับ ความจุถึง สามสิบเจ็ด ลิตรนะครับ แนะนำการเติมก็คือเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ มาดูที่ด้านท้ายนะครับ ออกแบบสวยงามมากนะครับ ตัว จี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปของเรานะครับ ก็จะมีกล้องมองภาพด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ใหญ่มากนะครับ ถึง สองร้อยหกสิบห้า ลิตรเลย ยังมาพร้อมกับ ที่เก็บของแล้วก็มีชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนล้ออะไรแล้วนะครับ สะดวกสบายมากเลย เบาะด้านหลังนะครับ ก็สามารถแบ่งพับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ เลือกใช้ตามการใช้งานของเราได้เลยครับผม ก่อนจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ระบบกุญแจของเขานะครับ ก็จะเป็นกุญแจคีย์เลสอย่างนี้นะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ สามารถเปิดปิดได้ที่ข้างประตูได้เลยนะครับ พร้อมกับระบบป้องกันการโจรกรรมนะครับผม มีมาให้ทุกรุ่นเหมือนกัน ด้านในนะครับ มาดูกันที่พวงมาลัยกันก่อนเลย พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย ไฟฟ้านะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับ พิเศษเลยก็มีระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะครับผม ส่วนตัว จี แอล ของเราเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ ตรงหน้าจอนะครับ ถ้าเป็นตัว จี แอล ก็จะเป็นระบบแบบหน้าจอแบบดิจิตอลปกตินะครับ แต่ตัว จี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปของเรานะครับ ก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับ เล่นเครื่องเสียง เอ็ม พี สาม ได้นะครับ พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนต่างๆได้เลยนะครับ ลำโพงนะครับ ตัว จี แอล ของเรานะครับ ก็จะเป็นลำโพงคู่หน้านะครับ แต่ถ้าตัวท็อปของเรานะครับ จะเพิ่มมานะครับ ก็เป็นลำโพงคู่หลังให้ด้วย แล้วก็มีช่องจ่ายไฟนะครับ ตัว จี แอล ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะมี ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็พิเศษเลยสำหรับตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ตัวท็อปของเรานะครับ ก็จะมี ยู เอส บี แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ สำหรับระบบเกียร์นะครับ ทั้งสองรุ่นของเราก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ก็คือ smooth นะครับขับไม่มีการกระตุกในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Airbag นะครับ จี แอล ของเราจะมี Airbag คู่หน้าให้นะครับ แล้วก็พิเศษไปเลยสำหรับตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็น Airbag ถึง หก ตำแหน่งนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากๆเลยครับ ทั้งสองรุ่นของเรานะครับ ก็จะมีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ตัว A ตรงนี้นะครับ ก็เป็น Auto Start Stop นะครับ สามารถจอดติดไฟแดงนะครับ รถก็จะดับเครื่องลงนะครับ เพื่อลดการทำงานของเครื่องนะครับ ทำให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วยนะครับ มีมาให้ทุกรุ่นนะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงประตูเปิดนะครับ ก็มีระบบควบคุมนะครับ การปลดล็อกรถเปิดรถนะครับ แล้วก็การปิดกระจกนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ บางท่านถามมาว่าใช้งานยังไงนะครับ การใช้งานนะครับก็ไม่ยากนะครับ ตรงนี้คือเป็นการพับกระจกนะครับ กดลงไปก็กระจกพับนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราจะปรับมุมด้านไหนแล้วก็เลือกเอานะครับ L กับ R นะครับ จะปรับฝั่งขวาแล้วก็บิดไป R แล้วก็โยกไปซ้ายขวาได้นะครับ ว่าจะปรับขึ้นปรับลงนะครับ อย่างนี้ครับ ใช้งานง่ายมาก ตำแหน่งที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่ใต้คนขับนะครับ ผม อยู่ตำแหน่งด้านนี้นะครับ ส่วนที่เปิดนี่ฝากระโปรงหน้าเครื่องนะครับ จะอยู่ตรงเหนือคันเร่งขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับ การเปิดฝากระโปรงนะครับ ก็ต้องผลักไปด้านซ้ายมือนะครับ มีสลักให้ผลักนะครับ ด้านซ้ายมือ ส่วนตัวนี้ก็ล็อกตรงนี้เลย เป็นเครื่องยนต์ เค หนึ่งสอง เอ็ม นะครับ เป็นเทคโนโลยี Dual Jet นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับหัวฉีดคู่นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ สูงสุดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ยังมาพร้อมระบบหมุนเวียนไอดีและไอเสียนะครับ ให้การเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ ก็ลดการปล่อยมลพิษ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ ที่ หกพัน รอบนะครับ ส่วนแรงบิดนะครับที่ หนึ่งร้อยแปด ที่ สี่พัน รอบนะครับ ท่านไหนนะครับสนใจอยากจะแต่งตัว จี แอล ให้เป็นเหมือนตัว จี แอล เอ็กซ์ อย่างเงี้ย ก็สามารถเข้ามาคุยมาชมมาสัมผัส หรือว่ามาทดลองขับได้ แล้วก็มารับข้อเสนอสุดพิเศษเลยช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษมากนะครับ ที่ suzuki เจียงบ้านจันทร์ของเรานะครับ ไม่สะดวกก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อน หรือว่าทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ เรามาพบกันนะครับผม